มีใครบางคนว่าเอาไว้ มีเชฟชาวเซบาลาฮึม ผู้มีฝีมือระดับโลก เขามีความสามารถด้านการทำอาหารสุดพิสดารจนทาซานยังร้องว้าว ชื่อของเขาคือเชฟเคราห้อง ยุคนี้เป็นยุคโควิด ยุคที่ทุกคนกักตัวอยู่แต่ในบ้าน เป็นยุคแห่งการปฏิวัติวงการทำอาหารที่บ้าน ตอนไข่เจียวมาม่า อร่อยแซ่บซ่า
ว่าหาที่
โอ้โหครับมาถึงครับเชฟควงสวิงกิ้งสวิงกกิ้งนะครับโอ้โหมาถึงเชฟก็เต้นกระเดวกระเดวเลยนะครับโอ้มีการยิ้มแอคนิดนึงครับโอ้โหจังหวะนี้ครับนี่ครับวัตถุดิบส่วนผสมที่เชฟจะใช้ในวันนี้ครับ เรียกได้ว่ามีอยู่น้อยนิดและนิดน้อยกันเลยทีเดียวครับตั้งกระทะมาแล้วครับหมุนตะลิ้วติ้วติ้วเลยนะครับ ด้วยความเทพครั้งนี้เชฟแกะมาม่าออกมาแล้วครับเฮ้อ เหมือนจะไม่ออกนะครับเชฟครับเชฟ ใจเย็นๆนะครับเชฟครับ รู้สึกเหมือนว่าเชฟจะชอบใช้ความรุนแรงนะครับโอ้โหหมุนกระทะอีกรอบแล้วครับจากนั้นเขาก็ เทน้ำก๊อกครับทุกคน ครับหมุนกระทะกลับแล้วอีกรอบครับ รับทัพพีออกมาแล้วครับโอ้
เดี๋ยว
เขาเอาชนกระทะมีแอคนิดนึงครับต้มมาม่าไปครับตอนนี้โอ้โหฝ้าขึ้นตาขึ้นกล้องเลยครับเทน้ำออกจากมาม่านะครับ มาม่านี่สีเหลืองอ้อยน่ากินกันเลยทีเดียวครับ นะครับเอามาม่าไปพักไว้ที่ชามอีกชามหนึ่งก่อนนะครับ
สตาร์ทสองคน
เทออกมาแล้วครับ
มีอะไรจะบอกไว้บ้าง
ตอกไข่ไปหนึ่งใบเจาะไข่ไปอีกหนึ่งใบจากนั้นใส่ต้นหอมซอย โอเคครับเหมือนเชฟเราจะมีพลังของเจไดอยู่นะครับ นี่ครับต่อไปเป็นการตีไข่ครับคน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 เข้าไปครับนี่มันเชฟหรือคนขายยาครับ จากนั้นครับนำมาม่าที่เราพักไว้ตั้งแต่ทีแรกครับใส่ลงไปในไข่ครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตั้งกระทะ ตั้งกระทะแล้ว เติมน้ำมันลงไปครับจากนั้นตั้งน้ำมันให้เดือดครับ เทไข่ลงไปแล้วครับเชฟครับ จากนั้นก็ทอดให้มันสุกเหลืองนะครับ
ไม่หรอก
ทอดออกมาแล้วมันจะได้กับ ไม่ครับทุกคนครับ
ไข่เจียว
นี่ครับ ไข่เจียวไหม้ของเรานะครับ
ต่างกันมานั่งด้วยดิ
ก็ บอกได้เลยว่าณจุดนี้เชฟก็นำไข่ที่ทอดเสร็จแล้วลงมาจัดใส่ในจานเรียบร้อยครับ
ผสมเสร็จแล้วครับ เอากิน